สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันยามมื้อแลงพี่น้องจ้า ลงมาเลี้ยงควาย ลงมาเอาควายกินหญ้าพี่น้องจ้า เลี้ยงค่ำได้มื้อนี้ มื้อนี้นะแป้งลงมาค่ำ 4 โมงครึ่ง ไปหาเก็บมักสีดา เขาสั่งมักสีดาพี่น้องจ้า มื้ออื่นวันพระ มื้ออื่นวันออกพรรษา เอามากล้วยหอม เอามักสีดาไปส่งเขา ลูกค้าสั่งกล้วยหอมเป็นหวี แล้วก็มักสีดา พรุ่งนี้จะไปวัดจ้า มื้ออื่นออกพรรษาแล้วพี่น้องจ้า ทำบุญออกพรรษา มื้อนี้ก็ตัดดอกไม้ เฮ็ดหลายอย่างพี่น้องจ้า ซอยคุณยายตัดดอกไม้ มัดดอกไม้ พับดอกบัว โอ้ย บ่ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลย ขอบบุญหลาย วุ่นหลายอย่าง พอเกี่ยวแล้ว
นั่งอยู่เรา
วะ เออ เลี้ยงควาย ยายสำกับไอโอมาตนา ไปเมือเบิ่งข้าวบ่ ข้าวพอเกี่ยวแหละ เลี้ยงควายพี่น้องจ้า เอาออกกินหญ้าแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เอาเข้าคอกอีกละ มันค่ำละ ลงมาช้า ค่ำเมือก็จนบ่าย 2 บ่าย 3 ละพี่น้องจ้า เมือเฮ็ดกินกินข้าว ค่ำมาก็ลงมาเลี้ยงควาย ลงมาเอาอันมะกล้วยให้เขา แล้วเขาสั่งมะกล้วย เอามะกล้วยขึ้นไปให้ลูกค้าอยู่บ้าน คุณยายบ่มกล้วยหอมไว้ จ่งไว้ไปเฮ็ดบุญนำมื้ออื่น ควายฮ้อน แมบน้ำยังไง เบิ่งโตยังกัดเนี่ย เบิ่งดู คือเลือดสะโลดแท้นี่ แมงวันทอง แมงวันใหญ่กัด เล่นขี้ตมแล้วก็บ่ลงอาบน้ำแล้วก็ขี้ตมติด ปลูกหญ้าได้พี่น้องจ๋า ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ปลูกหญ้า ควายหาลงแมบแล้วบางคน ตาเอารถไถมาไถแล้วก็น้องชายเพิ่นไปซื้อหญ้ามาปลูก มันสิได้กินอยู่บ่บุ บ่ได้อ้อมหัวไว้นี่ มันเขียวจักหน่อยควายก็ลุยแล้ว ขี้ตะเงียนสิตกดินแล้ว ขี้ตะเงียนจะตกดินแล้ว ตีแปลงผักเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า แถวนี้ ตีแปลงผักเรียบร้อยแล้ว อ้อมสระแล้วพี่น้องจ้า พร้อมลุยแล้ว คุณยายหว่านผักแล้ว เอาไว้เอาเบี้ยผักมาอันนั้น เอาเบี้ยผักมาแยกใส่แปลง คุณยายให้คนงานตีแปลงเสร็จแล้ว ถ้าเอาเบี้ยผักมาลงอย่างเดียว คุณยายหว่านสลัด หว่านอันคะน้า หว่านพี่สังไว้พี่น้องจ้า ผู้ ต่อท่อเรียบร้อยแล้ว พูนยาวไปทางพู้น เตรียมตัวลงของได้แล้วจ้า ข้างซ้ายข้างขวาขุดแปลงหมดแล้วพี่น้องจ้า เอาขี้แกบดำมาลงไว้ละ รองพื้นไว้แล้ว เตรียมความพร้อมลุย เลี้ยงควายพี่น้องจ๋าเลี้ยงควาย เลี้ยงควายทำพาพี่น้องจ๋ามาเลาะซะก่อน มาเลาะสองข้างทางก็เรียบร้อยแล้วมักทั่วปีคุณยายเป็นแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ ควายมันถูต้นไม้ละพู ไม่ได้เลาะหรอกเลี้ยงควายนี่ ต้องอยู่กับควายตลอด มักสีแท้ได้ตัวนะฮะ ต้นไม้ควางนี่กูบ่ได้กูส้นอย่างเดียว เบิ่งพู ส่วนต้นเงาะคุณยายหมดละโอ้ กินดีๆบ่กินสีนี่จักสีซะ สีต้นเงาะสีต้นมังคุด สีแต่ต้นไม้ราคาแพงราคาสูง ทั่วปีออกแล้วพี่น้องจ้าขายหลายรอบละ ออกหลายรุ่นแล้ว ถั่วปีถั่วปี ปลูกทิมป้ายตามนี่พี่น้องจ๋าคุณยายค่ะ โหมักอันนี้ก็ออกละ มักอึ มักอึก็ออกแล้ว อันนี้มักถั่ว มักอึมักถั่วมากพี่สั่งปลูกเลื้อยไปตามอันนี้พี่น้องจ๋า เครือมักถั่วปี สลัดแก้วก็เต็มอยู่นี่ มือหนึ่งมือหนึ่งพี่น้องจ๋าเก็บของโอ้ย ถ้ามีตากล้องนี่ฮัน พี่น้องสิเมื่อยยางนำอยู่ดอก มักถั่ว ถั่วปี บ่มีตากล้องยางนำดากพี่น้องจ๋ามันลำบาก เก็บของแล้วล่ะกะ แทนที่สิเก็บของพาพี่น้องเฮ็ดเวียก มึงนี่ ไม่ได้พาพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย บ่มีตากล้องครอบเฮ็ดผู้เดียว ผู้ ป้อมักโถขึ้นต้นไม้ผู้เฮ็ดแนวใดสิเก็บได้เนาะ ผู้ ขึ้นเทิงๆผู้มันไปน้ำเครือต้นไม้มันไปน้ำต้นไม้ เอาบักบวบหน่อยนี่ไปแกงใส่ป่าก่อนนะ แก่อยู่บ่ มักบวบก็ออมสวนหนึ่งพี่น้องจ้า เอามักบวบเม็ดนี่นะมาแกงใส่ป่าอ๋อบ่แม่นมันแก่แล้วบ่แข็งปกๆบ่ได้ล่ะ ยายว่าถ้าเปลือกมันแข็งแล้วบ่ได้ ถ้าจับเบิ่งเปลือกมันนิ่มๆแล้วแปลว่าอ่อนอยู่กินเม็ดพอดี เดี๋ยวเอาควายเข้าคอกสิไปหามักบวบหาอันผักอีตู่มาไว้ แกงป่าไปวัดมื้ออื่นเสาร์อยู่ พรุ่งนี้ใครจะไปเที่ยวแห่ปราสาทผึ้งพี่น้องจ้า มื้ออื่นน้าแป้งสิพาไปทำบุญมื้อสุดท้ายแห่ปราสาทผึ้งเมืองสกลนครพี่น้องจ้า พรุ่งนี้จะพาน้องนารินทร์น้องพลอยไปดู บ่เคยไปจักเทื่อ กดตัน กดตะเกิดบ่พี่น้องจ๋า บ่เคยงาไปแห่งานปราสาทผึ้ง ได้ยินแต่เขาว่าปราสาทผึ้ง ปราสาทผึ้งหั่น น้าแป้งบ่เคยไปจักเทื่อ จักเขาจัดอยู่สิใด มื้ออื่นนี่ว่าสิให้แม่น้องพลอยพาไป แม่น้องพลอยมา ไปเบิ่ง หาบ่ได้ไปแห่นำเขาดอกพี่น้องจ้า ลูกน้อย น้องนารินทร์ อยากไปเบิ่งอันเขาจัดแบบใด อยากไปเบิ่งว่าเขาจัดอยู่ไสหั้นนะ มันเป็นแบบใด ไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเขาเอาเทียนเฮ็ดปราสาทผึ้งแกะสลักงามพี่น้องจ้า ได้ยินแต่เขาเว้า บ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อ มื้ออื่นนี่แหละ ไปยามกลางเว็นพี่น้องจ้า ไปตอนบ่ายแล้วก็ 4-5 โมงก็พากันกลับ บ่ได้ไปอันกลางคืนดอก น้องนารินทร์ คานอุ้มน้อง คานอุ้มลูก คนมันหลาย ได้ยินแต่เขาว่าหั้น โอ้ บ่มีหนทางย่าง เบียดกัน มื้ออื่นนี่แฮ่งเต็กแล้วเขาแห่ มื้อเขาแห่ปราสาทผึ้ง ขบวนแห่รถก็แฮ่งสิติด คนก็สิหลาย จักแนวใดดอกพี่น้องจ้า สิได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่งอยู่บ่บุ เสียงเพลงหลายก็บ่ได้เก็บเนาะพี่น้องจ๋า จักบุเสียงเพลงหลาย น้าแป้งก็ถ่าย ถ่าย ถ่าย ถ่ายเอาแล้วน้าแป้งสิมาพากย์เอาอยู่เฮือนเนาะ อยากเอาวันปราสาทผึ้งให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะ น้าแป้งก็บ่เคยเห็นคือกัน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า น้าแป้งก็สิลอยลอยลอยไปหาเก็บผักนำเอาควายกินนั่นหญ้าไว้แถวนี้ละ ลอยลอยไปเก็บผักไว้ มื้ออื่นเช้ามาตื่นมาบ่มีฮอดกับข้าว น้องชายเพิ่นกำลังตกปลาให้ น้องชายกำลังตกปลาดุกให้ สิไปหาผักอีตู่ หาบักบวบมาแกง เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ